ปี สองพันยี่สิบ โลกมนุษย์มีสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว ท้องฟ้าโดนปกคลุมไปด้วย ยู เอฟ โอ Area ห้าสิบเอ็ด และมนุษย์ต่างดาวปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เขาคือมิสเตอร์แอเรียน
สวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวโลก ขอเปลี่ยนเสียงก่อน
สวัสดีชาวโลก เรามีเคล็ดลับที่จะกู้วิกฤตให้สำหรับพวกท่าน เชื่อไหมว่าจะมีการซื้อสินค้าที่ไหนที่ได้รับเงินคืนมากกว่าที่คุณจ่ายไป เรา Area ห้าสิบเอ็ด ให้คุณได้ และเป็นเรื่องจริง เพียงคุณซื้อสินค้าที่หลากหลาย ครบ สองพันห้าร้อย บาท คุณจะได้รับปันผล ห้าพัน บาท ด้วยระบบที่ไม่เหมือนใคร แต่เราจะแบ่งปันผลจากกำไรของยอดขายทั้งหมดตามคิว ทำให้คุณมีรายได้ ห้าพัน บาท ทุกครั้งที่ซื้อสินค้า สองพันห้าร้อย บาท
และเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม
สนใจเพิ่มเติม คลิกลิงก์ที่แนบมาได้เลยครับ Area ห้าสิบเอ็ด